เหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดพังงาครับรถบรรทุกน้ำมันเกิดไหม้ฮะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยตกใจกันหมดต้องใช้โฟมฮะเป็นสารเคมีนะฉีดสกัดนานเกือบครึ่งชั่วโมงครับโดยเหตุนี้เนี่ยไหม้หน้าโรงเรียนเทศบาลบ้านย่านยาวที่ตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับกู้ภัยไปตรวจสอบพบรถบรรทุกน้ำมัน10ล้อฮะด้านซ้ายของรถด้านหลังเนี่ยนะครับมีไฟลุกไหม้และควันก็พวยพุ่งออกมาครับก็เลยวิทยุแจ้งเจ้าหน้าที่ปิดการจราจรเนี่ยที่เงียบนี่คือไม่ใช่ไม่มีคนนะเขาปิดจราจรทั้งสองฝั่งครับกลัวว่ามันจะระเบิดตุ้มต้ามออกมาเจ้าหน้าที่ครับต้องเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือการฉีดโฟมนะฮะฉีดโฟมสกัดไว้เพราะว่าสารเคมีบางตัวโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยน้ำดับเอาน้ำฉีดไม่ดับนะฮะต้องใช้สารเคมีเพื่อลดออกซิเจนที่อยู่บริเวณนั้นเพื่อให้ไฟดับนะครับจากนั้นก็เคลื่อนย้ายมาจอดข้างทางเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจสอบสาเหตุว่าไฟมันลุกได้อย่างไรครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ครับ
โดยรถบรรทุกน้ำมันคันนี้ครับเขาบอกว่ารับน้ำมันจากสุราษฎร์นะจะไปส่ง
อืม
ที่บางม่วงตะกั่วป่าเนี่ยแหละแต่พอถึงที่เกิดเหตุครับคนขับเขาเห็นควันเนี่ยพุ่งจากล้อหลังด้านซ้ายเลยจอดดูปรากฏว่าไฟลุกไหม้ที่กระทะล้อและเริ่มลามไปสู่ถังน้ำมันที่อยู่ด้านหลังครับก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจดับเพลิงให้มาช่วยเหลือเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากระบบเบรก
อืม
เบรกบ่อยเกินเพราะว่าที่ภาคใต้เนี่ยเส้นทางเป็นภูเขาเยอะ
ครับ
เบรกจนเบรกไหม้อะพูดง่ายๆยังไงตรวจสอบสภาพรถก่อนขับกันตลอดด้วยนะครับ
ครับอา ครับ
อุบัติเหตุอีกเรื่องหนึ่งครับกลับมาที่กรุงเทพมหานครฮะคราวนี้เป็นรถเนี่ยไปชน barrier ที่อยู่กลางถนนนะครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวๆที่บางขุนเทียนครับรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุคันนี้เลยฮะเป็น Fortuner พังเสียหายยับเยินเหมือนกันนะครับ เกิดขึ้นบริเวณถนนกลประพฤกษ์ขาเข้ามุ่งหน้าสะพานสาทรครับ สภาพพังยับเยินล้อหน้าเนี่ยหลุดไปล้อหนึ่งนะครับมีผู้บาดเจ็บ1คนเป็นผู้หญิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชื่อว่านางสกุณีแซ่อึ้งอายุ 62 ปีส่วนคนขับนะครับชื่อว่านายการุณลิขิตรัตนวงศ์ครับอายุ 62 ปีเช่นเดียวกันบอกว่าขับรถมาจากถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกลประพฤกษ์ครับมุ่งหน้ากลับบ้านที่ถนนพระราม 3 ระหว่างที่มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นใช้ความเร็วประมาณ
อืม
60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิดใครผ่านเส้นนั้นจะรู้ว่าถนนกลประพฤกษ์เนี่ยเขากำลังทำถนนใหม่อยู่
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้มีแท่งแบริเออร์เนี่ยตั้งอยู่ขอบทางอยู่เป็นจำนวนมากบางจุดก็ไม่ได้มีสัญญาณไฟครับแล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างเท่าไหร่ พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมี barrier อันนึงมันเหลื่อมล้ำออกมาบริเวณถนนมองเห็นไม่ทันจริงๆ
ครับ
ก็เลยชนเข้าไปเต็มแรงครับทำให้รถนั้นหมุนแล้วก็พลิกคว่ำโชคดีนะฮะที่เขาและภรรยาเนี่ยไม่ได้ขับมาเร็วมากก็เลยทำให้ไม่เป็นอันตรายมากครับ
อืม ที่เกิดเหตุ น่าจะชน barrier นะครับเพราะ barrier ตั้งออกมาล้นเกาะกลาง
ครับ ครับ
โดยที่เราขับมาระยะความเร็วน่าประมาณ 40-50 เท่านั้นเองไม่ได้มาแรง นะครับ
ครับผม
ไม่ได้มาแรงเสร็จแล้วเนี่ยมองไม่เห็น barrier หรือไงไม่แน่ใจ
ครับ
ชน barrier เข้าไปอย่างแรง
ครับ
ทำให้รถพลิก แต่ไม่รถพลิกโดยที่ว่าไม่ได้หงาย และตอนนั้นเนี่ยก็มืดแล้วมองไม่เห็น
ครับ
จนออกมาตั้งลำอยู่กลางถนน
เนี่ยฮะคุณการุณก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะนำรถไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องแจ้งความดำเนินคดีกับทางผู้รับเหมาเพื่อที่จะเอาผิดต่อไปเนี่ยแท่ง barrier เนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะ
ครับผม เตือนภัยบนท้องถนนไปแล้วคราวนี้ผมพาไปดูอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆกันบ้างนะครับเตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชมครับฝายกั้นน้ำล้นในพื้นที่กาญจนดิษฐ์ที่สุราษฎร์ธานีมีเด็กๆเขาแอบลงไปเล่นน้ำแล้วปรากฏว่าขาไปติดอยู่ที่ซอกปูนทำให้ถูกกระแสน้ำซัดสาดนะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือเป็นการด่วนและนี่คือวินาทีระทึกในการช่วยชีวิตครับ เนี่ยฮะได้ยินเสียงน้ำไหมล่ะโอ้โห น้ำแรงมากนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องตะโกนบอกคนข้างบนว่าเอาขออุปกรณ์อันนี้หน่อยเอาใช้ตรงนั้นช่วยหน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยก็จับเชือกอยู่แบบเนี้ยใส่ชูชีพสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ยครับคือน้องอายุ12ขวบเท่านั้นเองนะฮะแล้วติดอยู่ตรงซอกปูนเนี่ยขาเนี่ยขยับไม่ได้แล้วน้ำก็ซัดสาดอยู่แบบเนี้ยคือเหนื่อยก็เหนื่อยเพลียก็เพลียนะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาที่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีพร้อมกับตำรวจและชาวบ้านเร่งช่วยเหลือเด็กชายสุภวัฒน์ขอสงวนนามสกุลนะครับอายุ12ขวบคือน้องเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยฮะขาติดอยู่กับซอกปูนใต้น้ำจุดนี้คือฝายกั้นน้ำล้นคลองสวาทอยู่ในพื้นที่หมู่1ตำบลช้างซ้ายนะครับคือน้องชวนเพื่อนมาเล่นน้ำมากับเพื่อนอีก2คนแต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยโชคร้ายขาไปติดอยู่กับแผ่นปูนบริเวณฝายคือเพื่อนช่วยดึงและ
ครับ
ดึงไม่ออกคราวนี้พอเพื่อนช่วยไม่ได้ก็เลยวิ่งไปตามชาวบ้านชาวบ้านก็ไปตามตำรวจไปตามกู้ภัยมาช่วยนะครับ น้องติดอยู่แบบนี้นานนับชั่วโมงนะครับพี่เอกแคร์และคุณผู้ชมครับคิดดูสิเด็ก12แล้วติดอยู่ตรงนี้น้ำก็ซัดอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะเจ้าหน้าที่มาถึงใช้เวลาไม่นานนักช่วยได้สำเร็จน้องอ่อนเพลียมากๆนะครับลองฟังเรื่องราวเพิ่มเติมจากชาวบ้านหน่อยฮะ
เอาไม่ออก
อ่า
พอไม่ออกคันนี้ที่ทำเรือ ช่วยกันโอ้คนใหญ่ๆ3-4 คนลงไปยืนไม่อยู่
อ่า
เอาเชือก ผมไปทำ เอาขัดไปนู่นไปนี่เชือกล่ำยัดตัว
มัดตัวไว้
มัดตัว
แล้วทำไงถึงเอาออกได้อ่ะ
ทีหลังก็เอา พอว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะที่ไอ้ผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดเอาแผ่นพื้นทัดแผ่นพื้นออก ทำหลุดออกมา
ก็คือเขิงเชือกให้น้องจับแล้วก็ช่วยกันยกแผ่นปูนที่ทับขาน้องเนี่ยทำให้น้องเนี่ย
ครับ
อืม
ขาติดเอาออกไม่ได้เนี่ยยกออกแล้วก็พาตัวน้องออกมานะฮะมีรายงานด้วยนะครับว่าน้องเนี่ยชวนเพื่อนๆเนี่ยลงไปเล่นน้ำจุดนี้ซึ่งมันมีป้ายเตือนแล้วว่าห้ามเล่นน้ำแต่ปรากฏว่าก็ยังฝ่าฝืนลงไป แล้วต่อมานะครับนายอำเภอกาญจนดิษฐ์ครับว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์มาตรวจสอบแล้วก็ย้ำผู้ใหญ่บ้านเลยว่าป้ายเนี่ยต้องติดใหญ่ๆเลยนะผู้ใหญ่
อืม
เตือนชัดๆเห็นชัดๆเลยว่าห้ามเล่นเด็ดขาดช่วงนี้ฝนตกด้วยน้ำหลากน้ำไหลน้ำไหลเชี่ยวนะครับต้องระมัดระวังแล้วไม่อยากให้เด็กๆฝ่าฝืนคำเตือนนะนี่คืออันตรายและเสี่ยง
อืม
อืม
มากๆนะฮะดีว่าช่วยได้ทันนะ
ครับ
อันนี้โชคดีสุดๆนะแค่นะขาติดเพราะ
เออ
ครับ
ถ้าคนที่เขาโชคร้ายเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
เราไปต่อดราม่าครับหนังตะลุงน้องเดียวที่ออกมาด่ากราดพระสงฆ์ในการแสดงครับล่าสุดเริ่มส่งผลกระทบแล้วครับเพราะว่าวัดบางแห่งในสงขลายกเลิกการแสดงหนังตะลุงแล้ว
อา อืม
จากกระแสนะที่ออกมาเนี่ยน้องเดียวเขาไปได้ยินว่าพระออกมาบอกว่าการแสดงเขาแพง
อืม ครับ
เขาก็เลยด่ากลางการแสดงหนังตะลุงในวัดเลยด่าพระแล้วก็อัดคลิปด่าต่ออีก
อืม โอ้
จนสุดท้ายกลายเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตนะครับเรื่องนี้ฮะล่าสุดเริ่มส่งผลกระทบแล้วครับเพราะวัดบางแห่ง ประกาศยกเลิกการแสดงหนังตะลุงน้องเดียวแล้วอย่างเช่นอันนี้วัดวังปริงนะที่สะเดาสงขลานะจากเดิมจะมีนะเล่นในงานทอดกฐินก็ยกเลิก
อืม ครับ
อืม
ไป
ครับ
อีกวัดหนึ่งคือวัดช่องเขารัตนารามที่รัตภูมิอันนี้ก็ยกเลิกเหมือนกันครับเจ้าคณะจังหวัดสงขลาก็ออกหนังสือเวียนขอความร่วมมือเขาบอกว่าให้งดรับหนังน้องเดียวมาแสดงจนกว่าจะขอขมาหรือว่าหยุดท่าทีด่าพระ
อืม
ทำให้ทางวัดเนี่ยเขาก็ยกเลิกการแสดงทันทีครับโดยพระครูอรุณวิริยานุศาสตร์เจ้าอาวาสวัดวังปริงบอกว่ายกเลิกจริงแต่ไม่ขอพูดอะไรมากกว่านี้ครับ
ตามคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัด เราแต่นะ
เราจะให้หนังเดี่ยวเข้ามาเล่นในวัดวังปิงไหมครับ
ไม่ให้เล่นแล้ว เพราะท่านก็ทราบอยู่แล้วนี่ว่าเจ้าคณะจังหวัดก็มีคำสั่งอย่างนั้นเราก็ต้องแบ่งตามแค่นั้น
ในวันที่
ไม่ใช่
5 พฤศจิกาที่จะทอดกฐิน
วันไหนก็เหมือนกันไม่ให้
ไม่ให้เล่นเด็ดขาดนะ
ก็ไม่
คือต้องบอกเนี่ยนะน้องเดียวเนี่ยเขาเป็นผู้พิการทางสายตาด้วย
อืม ครับ
ครับ
นะคือเป็นคนมีความสามารถแหละเป็นดาวเด่นในการเล่นหนังตะลุงในสมัยนี้เลยก็ว่าได้
ครับ อืม อืม
แต่ว่าดันเกิดเหตุแบบนี้ซะก่อนขณะที่พระครูปลัดพลกฤษกัลยาณธรรมโมเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขต1หัวหน้าพระวิญญาธิการจังหวัดสงขลาครับบอกว่าในฐานะคณะสงฆ์เนี่ยขอบิณฑบาตสังคมให้ยุติความขัดแย้งเพื่อรักษาทั้งพระแล้วก็หนังน้องเดียวเอาไว้ครับเพราะกว่าที่จะเกิดพระเม็ดงามขึ้นสักรูปและนายหนังตะลุงที่เก่งในภาคใต้เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก
อืม
คือถ้าเกิดยังตีกันแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันจะเกิดความสูญเสียครับอยากจะให้ทั้งศิลปินและศาสนาเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม ครับ
ครับ
เรียกว่าจริยศาสตร์ซึ่งต้องอยู่คู่กันไป
ครับ
ส่วนเรื่องที่นายหนังน้องเดียวเขาท้าคือเขาบอกแบบนี้เลยนะเจ้าอาวาสวัดลำนาวบางขันนครศรีธรรมราชที่ออกมาว่าเขาเนี่ยเขาขอประกาศเลย
ฮะ ฮะ ครับ
วันนี้ เอาลังมา2ใบ
ครับ
และให้คนร่วมทำบุญ วางดูสิวางหน้าน้องเดียวกับวางหน้าพระใครจะทำบุญได้มากกว่ากัน
อ๋อคือท้าเลย
ท้าแบบนี้เลยเหรอครับ
ท้ากันแบบนี้เลย
ท้าวัดศรัทธาจากประชาชนเลย
ถูกต้องเขาก็บอกอย่างนี้นะทางเจ้าคณะนะท่านบอกว่าถ้าจะทำบุญก็ทำทั้งสองฝ่ายและทำร่วมกันอย่ามาแข่งกันเลยขอบิณฑบาตให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีครับ
อืม อืม ครับ
ขณะที่ท่าทีชาวบ้านที่ตำบลพิจิตรอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความกับนายหนังน้องเดียวอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานให้พร้อมที่จะเข้าแจ้งความเร็วๆนี้ว่าเข้าข่ายดูหมิ่นหรือไม่ครับ
ครับ
คือ
เดี๋ยวนี้ควรจะลดทิฐิมานิดนึง มันก็อะไรก็จะดีขึ้นหมด อย่ารู้แต่อำนาจรู้แต่อารมณ์ นะครับ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก อันไหนที่ผิดไปแล้ว ทำตัวใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็อะไรอาจจะดีขึ้น ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องคิวที่ เขายกเลิกไปเขาแบนไปอย่างเงี้ยอาจจะกลับมาถ้าเราสำนึกคนไทยเป็นคนที่เป็นเมืองที่ให้ความเมตตาอยู่แล้ว
เนี่ยฮะคือบอกว่าเวลาไปภาคใต้บ้านญาติบ้านพ่อเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
คือเวลามีงานวัดคนไปเยอะมากนะเพื่อไป
อืม
ใช่
ดูหนังตะลุง
เออ
ใช่
เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่คู่กันมานานแล้วอะ
มันเป็นเสน่ห์นะ
ใช่แล้วหนังสลุงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไม่ใช่แบบการเชิดเล่นอย่างเดียวมัน
ใช่
ครับ
อืม
จะมีมุกตลก
ใช่
ร้องเพลงแบบอย่างเสียงไพเราะ
ตลกโอ้โฮ
ต้องใช้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทักษะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ